หวีให้หน่อย พี่ตาค่ะหวีให้ไวหน่อย ตาเจ็บคอ อือหือ อือหือ อืม อืมดูเอื้อมหยิบอะไรเนี่ยอืมเอื้อมทำไมอ่ะเนี่ยดูท่าเอื้อม เอื้อมทำไม อ่ะไม่หวีแล้ว รอ ไม่หวีแล้ว อ๋อ ไปแล้วอ๋อเบื่อหวีแล้วอืม สุดหล่อเอ้ย โอ้โห มีเงาอยู่หน่อยเดียว วันนี้แดดสุภาพค่ะ อะไรเนาะแดดสุภาพ แดดจ้าไงเธอ อะไร มุกอะไรห้าบาทสิบบาท โอ้ <laughs> พร่ำเพ้อค่ะ ไม่รู้จะคุยกับใครนะ คุยกันรวย รวยก็ไม่คุยด้วย ร้องแต่แมวแมวอืม อืมอืมชอบ ชอบหมี อืม เมื่อวานฝนตกค่ะ ก็จะมีเศษขี้นก ร่วงมาจากหลังคาข้างบนนั่นนะคะ อืม อ่ะไม่ชอบ ไม่ชอบ อ่ะ อ่ะ ชอบให้เกาหลังเนี่ย แล้วก็เดินหลบกล้องนะ รูปหล่อของทุกคนเนี่ย เดินหลบกล้อง เป็นยังไง มันเป็นยังไง เดินหลบกล้องทำไม <laughs> แดดมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ มันยังเช้าอยู่เนาะ แต่มันจ้า นั่นอ้าปากแล้วมารวย ทำไม หืม นั่นเนี่ย แล้ว ลองเรียกเข้าห้องดู โอ๊ย ไม้ตกแมวอยู่ไหนเนาะ เจอแล้ว อ้าว ยังไม่ทันหยิบเลย เอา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 ตก โอ้ยร้อน โอ้ยตาย ตายแล้ว <laughs> ดูมารวยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวตา ไปปิดประตูก่อนเนาะ เดี๋ยวเปิดแอร์ให้เขา มอง มองเยอะเลย มองมา ฮะ มองมา หนึ่ง สอง แอะแอะ แม่แอะ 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 อืม รูปหล่อนี่ ขยับมาตรงนี้เฉย อ่ะ แอะ อาปาก อ่ะ <laughs> เวียนหัวไหมแล้วดูดูนำหางโอ้ยตายน่ารักจุงเบย โอ้ยอยากขยำ <laughs> อืม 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 วันนี้ตาไปซื้อตับให้เขา นะคะ ที่ที่ร้านไก่นั่นแหละ ตาก็ซื้อแค่ยี่สิบสามสิบนะคะ ปกติอ่ะ มันก็จะได้ประมาณ สามตับอ่ะ สามหรือสี่ตับประมาณเนี้ยนะคะ เขาก็จะกินได้เนี่ย หนึ่งวันก็ประมาณหนึ่งตับอ่ะ มันก็จะไม่ใช่ของเหลือค้างอะนะคะ เขาก็ แถวนั้นน่ะ มันจะมีแมวเปรอะอยู่หนึ่งตัว ซึ่งตาไปทุกครั้งนะคะ เขาเขาก็จะมานอนแบบ มันอ้วนน่ะทุกคน มันอ้วนกว่ามารวยเนี่ย เท่าหนึ่งอ่ะ แล้วมันน่ากอดน่าฟัดมาก ทุกทีอ่ะ เวลาตาไปเนี่ย ตาก็จะไปแค่เกาหัวเขาแบบอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยสวยจังเลย ทำไมน่ารักอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบ เล่นกับเราอ่ะ ไม่ไม่ออกเล็บไม่อะไร เมื่อเช้าค่ะ ตาก็ไปเจอเขานี้แหละ ตาก็ ยกขึ้นมาทั้งตัวแล้วก็อุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ดู แววตาเขาน่ะเป็นสีเขียวนะคะ มันก็คงเหลืองนั่นแหละ แต่ทีนี้ว่า อ่า ตรงตาดำเขานะคะ มันจะดำวาวทั้งทั้งทั้งดวงตาเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นแบบเป็นเขียวมรกตเลยเนาะ ตาก็เลยชมว่าโอ๊ยตาสวยจังเลย แม่ค้าแถวนั้นเขาก็ตกใจกันใหญ่เลย อย่าไปอุ้มมัน ปกติมันไม่ให้ใครอุ้มเลยมันกัด เอ้า แล้วทำไมฉันอุ้มได้ อืมไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ หนู ตาก็บอกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เราเราอุ้มกันได้เนาะ แต่พอวางเขาลงเท่านั้นแล้วค่ะ เขากระโดดแบบ กัดแขนน่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้เชิงกัดแบบอย่างนั้นนะคะ แบบคบๆอ่ะ แต่ว่าตาใส่แขนยาวอยู่แล้วไงคะ เวลาตาออกไปซื้อของเนี่ย ตาจะใส่เสื้อคลุมเนาะ เสื้อคลุมซึ่งเนื้อผ้าค่อนข้างหนานะคะ มันมีกระเป๋าไงคะ เวลาเราเอากระเป๋าเอาเงินใส่กระเป๋าเงี้ย บัตรใบขับขี่อะไรต่างๆ เราก็จะได้ไม่ต้องพกกระเป๋าไงคะ เพราะเสื้อคลุมอ่ะมันก็กันแดดแล้วก็มีกระเป๋ามันก็สะดวกใช่ไหมคะ เขาก็กัดที่เสื้อค่ะ คือทั้งกัดทั้งตะปบอ่ะเหมือนเล่นมากกว่า เหมือนกอดอะกอดแขนอะมับแล้วก็แบบขบนิดนึงอะไรเงี้ย เขาบอกโอ้ยอย่าไปเล่นมันเดี๋ยวมันกัดเอา <laughs> นี่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อืม มาเอ้ย ทุกทีไม่มีใครจับได้นะขนาดแม่ค้าแถวนั้นน่ะเขาก็ได้แค่ลูบหัวอะไรอย่างเงี้ย คือจะกอดเขาอุ้มเขาอย่างนี้ไม่ได้ เออนี่ก็แปลกนะคะแต่ก็คือไปจับหัวเขาอย่างนี้เลยนะอ่าเนี่ยดูดิมารวยยังกัดเลยเห็นไหม แต่ตัวนั้นน่ะเขาไม่ได้กัดแขนตาไงคะเขาไม่ได้กัดมือ เขาแค่กอดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็คงรู้แหละว่าเขาไม่ได้มาร้ายอะไรอย่างเงี้ย ตาก็จับเขาทุกทีอ่ะ แบบขับเข้าไปมันจะเป็นซอยเล็กๆไงคะตาก็จะไปจอดเห็นเขานั่งนั่งเลียตัวอยู่อะไรเงี้ยตาก็จะไปถึงตาก็จะไปเกาหัวเขาแล้วก็บอกว่าไงคะคนสวยอะไรเงี้ยเป็นแมวเปอะๆนะคะเหมือนแมวพี่อ้อมอะเจ้าลุงอะเหมือนอย่างนั้นอะแต่เขาจะหางคอด นะคะหางคอดแล้วก็ เขาอ้วนอะอ้วนแบบโอ้ยน่ารักอะ อ้วนน่ากอดน่ะ <laughs> เขาคงขำบอก ยายาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันไอ้นี่นี่เอาเดี๋ยวมันกัดเอาไม่เป็นไร หนูฉีดยาแล้ว <laughs> บอกกับเขาเขาคงงงนะ <laughs> อ้าวสิบนาทีแล้วนี่ ฉันเล่นอะไรอยู่ <laughs> เกรงใจ เอฟ ซี นะดูนาน อืมอืมอืม อืมอืมแทะเอาแทะสนุกยายเอาเอา พอเถอะเธอเธอพอเถอะอืมมันเสียหายเด้อ อือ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 โอ้ยตาลายตาลายตาลายแมวตาลาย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 เบิดเลย ไปดีกว่าค่ะเกรงใจ เอฟ ซี เนาะดูนานๆนะ นะ นะ เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมารวยเนาะเอาไว้ดูกันพรุ่งนี้อีกทีนะโอ้โหดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบแทะมือ อืมเป็นปวกเหรอ ฮะ เนี่ยยังไม่ได้จัดการนะเนี่ยแทะ กล่องเตารีดขาดหมดเลยนะคะแทะแล้วก็ฉีกออกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเนี่ยเนี่ยขณะที่ฟังบ่นนะคะหางก็กระดิกไปด้วยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ดูหางกระดิก โกรธจนหางกระดิก ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ